โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII x ทู นะครับผมวันนี้พี่มีคลิปที่แบบมันเป็นแผลในใจพี่อะครับน้องๆมันเป็นแผลในใจพี่อะ พี่ไป test clan PS อย่างตั้งใจอะครับโดนกลั่นแกล้งสารพัดโดนด่า โดนด่าทุกคำพูดนะครับแล้วพี่ก็โดนเกลียนนะครับ พี่อยากให้น้องๆทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ พี่บอกเลยว่าพี่จะต้องมาเอาคืนแน่ พี่จะช่างสำนักของพี่แล้วพี่จะมาท้าดวลกับไอ้พวกนี้มันจะปากดีเหิมเกิมเกินไปละพี่จะไม่ไหวกับมันละพี่จะไม่ยอมอ่อนข้ออ่อนดอยให้มันเป็นอันขาดเข้าใจไหมใครที่อยู่ทางพี่คอมเมนต์บอกพี่ด้วยอืม เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าพี่จะ test clan ผ่านหรือเปล่าแล้วพี่โดนเกรียนยังไงใครดูจบคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะน้องๆที่รักอืม
ฮัลโหลพิกกี้
โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมเคเจนะครับวันนี้ก็จะมีแบบมีคนอยาก test clan ไง
คิดว่าไหวเหรอ
เปิดให้
โดนพี่เห็นแวบๆอะไรโดนแสนดีไปหกเจ็ดเหรอโอ้ไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยพูดอะไรไม่ออกเลยวะ
โห ถึงจะพูดไม่ออก
ไม่กูเจ็บวะพี่บิ๊ก
อะไรหรอ
อย่าอย่าพูดพี่เจ็บจี๊ดพี่
เอาเหรออ๋อขอโทษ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 
<laughs>
คือผมจะบอกฟังผมชัดๆนะ
อืม
ฟังชัดๆสองสองอาทิตย์กับสองปี
อืม ใช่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 
โอ้โห คุณ BIKII อยาก test เหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะรออ่ะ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 
ไหวเหรอโอ้
ขอสักสี่หัวแล้วกันอะเหมือนแสนดีอะ
อุ้ย
จะทำได้หรือเปล่า
อุ้ย
โอ้
โอ้
ไม่หมายถึง เค ทู เจ จะทำได้หรือเปล่า
โหพี่เขามา test ผมพี่พี่ต้องให้กำลังใจผมดิ
สู้ๆหมายถึงพี่บิ๊ก
เฮ้ย
ความไหวอะเปล่า
ดูหน่อยได้ไง
อย่าทำเหมือนแบบสำนักแก๊งจอร์ดี้นะแมว
ฮะฮะฮะ
สวยเข้าทางหลัง
ฮะ
ครับพูดไม่เข้าหูเลย
เข้าทางหลัง
โห
เข้าหลังเหรอครับอาจารย์แสนดี
เขาชอบเข้าหลังนะครับสำนักเนี้ย
พี่ดูโลกนะดูโลกนะดูโลกนะพี่
โลกดีสัตว์
พี่แสนดีคิดว่าไง โอ้
อุ้ย
สวย
อุ้ย
เอ้า
อุ้ย
ฟังผม
อะไรเนี่ยจะมา
ฟังผม
test clan ดูดิเชิงไม่ได้อ่ะเชิง
อยากเก่ง
โอ้ย
แบบไม่ให้อ่ะ
โอ้ตายละ
อยากจะพูดคำอยากจะพูดคำเดียว ตายแล้วเหรอ
เอา
ฮึมฮึม
เอาตายเฉยงง
เอาเอาเอาจี๊ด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 เลยถามไม่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวต้องแอคหน่อยละ มันคือแผนมันคือแผน
ไม่บริหารตังค์เลยอะพี่อยู่ได้ยังไง
มันคือแผนไงเรามาเอาของฟรีไง
หกปีเลยนะ
โอเค
โอเค
ฮะ มาดิ
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอ
เอาเอาอ๋อพูดแทนโอเค
เอา
ผมไม่ต้องพูดละ
หึม หึม จริงๆมันเป็นแผนแหละ
เห็นไม่ค่อยกดไอวอลเลย
อ้าว ลากู
คุณรับแรงกดดันได้หรือเปล่าเนี่ยคุณ
เฮ้ย
BIKII
กูต้องไปเข้าสำนักลากูแล้ว
ลากู
อุ้ยไอ้เหี้ย
สำนักลากู
อุ้ยเอ้า
อุ้ย
อุ้ย
ยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ย รู้จักว่าตอนนี้นั่งอยู่อะสี่ครั้งนี้
สี่ครั้งนี้
อ่าว่าไงสี่สี่ครั้งเงี้ยไหนไหนลองแบบ
เฮ้ย
ประเมิน BIKII หน่อยอะไหวปะ
ได้นะ
ไหวปะเนี่ย
เริ่มเริ่มจาก สิทธิ์แสนดีก่อนเลย
ให้ผมมองว่าเนี่ยนะ ผมยังมองว่าเรื่องการแบบว่า เออเอาอาจารย์นีนับต่อ
อ่ะ เรื่องการตั้งไอวอลหรือแบบเรื่องการยิงคิ้วอะไรเงี้ยมันก็ ยัง ยังช้ากว่าสอนรามอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยผมไปกดกระโดดอ่ะตัวลอยเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอา
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ เฮ้ย
ผมพี่ลืมผมพี่ลืมผมพี่
อ๋อ
ฮึ
นอนกองกับพื้นเลยแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ฮึ
ฮะ
ผมพี่ผมผม
อ๋อ
ก็แค่ให้ให้ไปแค่
พี่
อ๋อ
พี่
สามแต้มเองเนี่ยก็ แค่นี้เองเหรอพี
เล่นเล่นลูกซองได้นะครับ
เอสอ่ะ
พี่พี่โยนมาหน่อย
โอ้โห
ไม่เป็นไรถ้าลูกซองจะไหวเหรอหมายถึงว่าเกาะอาจจะทนไหวเหรอ
โยนมาหน่อย
โยน
damage อะ
โยนให้อิมแพกหน่อย
โห
นี่
อิมแพกอิมแพกมันยังไม่ได้พูด
แป๊บแป๊บหนึ่งผมถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
คือไอ้ที่ตั้งว่า P พี เอส วิกกี้อะไรนี่คือแบบมั่นใจแล้วใช่ไหมว่า
แอบอ้าง
มั่นใจว่าจะได้เข้า
จะว่าว่าจะได้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
แอบอ้างไอ้แอบอ้างครับ
อ๋อไม่ใช่ผมผมก็เป็นอยากเป็นจีนแดงเหมือนพี่แสนดีอะครับ
อ๋อโทษทีพอดีว่าอุ้ย
อุ้ย อุ้ยเม็ดเดียวเองเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแอคได้ปะต้องถอดเกาะให้ดูปะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้อะไรกระสุนเข้ากระบาลแยก
อะไรหรอ
ก็บาน
อุ้ย พี่อินดับนี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ใจเย็นพี่เขามา test พี่ผม
เอาเอา
ผมลองแคนพี่ผมลองแคนเขามา
แดงฉาน
อ๋อ
test
แดงฉาน
ลืมลืมลืม
แดงฉาน
แดงฉาน
ลืม ลืมลืมเมื่อกี้ลืม
ดาเบดแดงฉาน
ลืมลืม
พี่กาย
เอ้ย
ลืมลืม
ผมลองแคนพี่พี่
โทษที
เอ้ยไอไอ
กายผมลองแคน
อาจารย์นีดับ
ครับว่า
เอ้
ยังไงดีครับ
ไงลูกศิษย์
ยเออเป็นเป็นรองแคนอยู่ป่ะไอเตะไอคนที่ไอรับเทสออกไปไหมแล้วก็เอาไว้อะ
ผมผมเป็นพี่ผมผมเป็นพี่ผมเป็นผมเป็นรอง
เออจริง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 
ใช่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 
ผมเป็นรอง
อ๋อ
จริงจริง
เตะไอเคทู
อ๋ออ๋อได้โอเค
จริงๆเปลี่ยน
เจออก
โอเค
เป็นอาจารย์อินดับดีกว่านะครับจริงๆแล้วอ่ะอืมถ้าเล่นได้เท่านี้ว่าผมว่า
โอเคสู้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 โอเคสู้สู้
อ๋ออ๋อโอ้ครับครับครับสู้ๆครับ
โอ้
หมายถึงพี่บิ๊ก
อะฮะ
หมายถึงพี่บิ๊กอะสู้สู้
ใช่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 พูดถูกพูดถูกพูดถูกพูดดีพูดดี
หมายถึงคนอ๋อโอเคหมายถึงคนมา test โอเค
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
อาจารย์ดับผมว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ค่อยชอบเข้าทางหลังนะเหมือนจะสำนักเราน่าจะได้นะ
ไม่ไม่จริงจริงจริงๆผมชอบชอบเข้าข้างหลังทะลุ
ใช่ใช่
อุ้ย ผมชอบเข้าข้างหลังอยู่ครับทะลุถึงปากอะไรแบบเนี้ยอืม
สำนัก ฮะ
เฮ้ย
สำนักผมมันสำนักเกาะแตกนะ
มันมันมันฟังมันฟังดูยาวแล้วน่ะไอ้ชุดตึกปาก
โอ้โห ยาวจริง
อุ้ย
อุ้ย
ฮึมฮึม ฮึม
เอาตายเฉยตีหัวจะได้ไหมเนี่ยลุง
ให้เม็ด ให้เม็ดเดียวเองนะ
ตีหัวไหมเนี่ย
จริงๆก็วิ่งไปให้เข้าเหลี่ยมไปงั้นแหละเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะท้อไงก็เห็นว่าเป็นรองแคนเดี๋ยวจะเสียหน้า
ตีหัวจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้
ไม่รับ
โอ้ยเฮ้ย
ผักแทบเกิน
ผมผมขอโทษครับผมขอโทษครับขอโทษครับผมผมไม่ไหวแล้ว
แต่แต่
กลัวลุงไม่ได้สู้เนี่ย
ครับท่าน เคทูเจ ครับ
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าหมื่นหนึ่งคือชนะเจ็ดวินไปเลยรวด
เจ็ดศูนย์แล้วใช่ไหมครับ
คือเจ็ดศูนย์อะไรอะลุงตาบอดปะเนี่ยใส่แว่นปะเนี่ยสกอร์มันสี่สองเนี่ยมันต้องเจ็ด
เอาใหม่ไงครับเอาใหม่ได้เอาใหม่
เอาแล้วงี้แหละ
สี่ดิ
บัตรเยอะครับบัตรเยอะครับ
เอาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เห็นไหมครับสำนักเข้าหลัง
สำนัก
อุ้ย
เป็นไงครับ
ตูดพังเลยอ่ะ
แต่เข้าหลังอีกละ เข้าหลังอีกละ
วู้ วู้วู้โอ้ยเดี๋ยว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 เมียตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลย ฮึบ
เอ้าจะมาเต้นแกดังกลัวพี่อีกเหรอ
โอ้โห นัวนัวนัวจัดนัวจัดโอ้โหโอ้โหนี่ไงนัวจัดนัวจัดมาดิครับนี่เหรอ เค ทู เจ นี่เหรอลอง clan เปลี่ยนได้ไหมอะครับพอดีไม่อยากสมัครเข้า clan แล้วอยากสมัครเป็นรอง clan เลยได้ไหมครับอืม
ใช่แต่ตาย
เฮ้ยตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอหมายถึงไอ้ เค ทู เจ อ่ะมันตายแล้วเหรอ
ขอสมัครเป็นรอง
ฮะ
clan เลยแล้วกันนะครับอืม
แม่งเอ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
เอ้ยเอ้าเมื่อกี้
เฮ้ย ทะเลทะเลน่าจะมา
เมื่อกี้คืออะไรอะล้มไปเป็นปุ๋ยหญ้าไปเลยโอ้โหอะไร
เรื่องทรงละ
อุ้ย
วะ
อุ้ย อุ้ยสรุป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้า
อันนี้นี่นี่พวกใครครับเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นพี่
ลืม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 
พี่ฟังพี่ฟังโอเคโอเคโอเค
ลืมลืมจูนจูน
พี่ต้องพูดแบบปลุกปลุกกำลังใจฝั่งคนมาเทสดิพี่ไม่ใช่แบบย่ำยีผมพี่
อ๋อโอเคสู้ๆนะครับท่าน BIKII
เคเคเค
เอ้าเฮ้ย
ฮะ
สู้ๆ
ไม่ใช่
พี่
ใจเย็นครับ
เอ้า
สู้ๆครับพี่ BIKII
ขอโทษพี่
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียงสองเพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy ยู ไอ ดี ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บยี่สิบสี่ Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นครับว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา ยู ไอ ดี ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ ยู ไอ ดี ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมไหมแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอีกแล้วปัมปัมมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ยเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอีกแล้วสามครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ไอ ดี พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจากสองเพชรนะอื้อหนึ่งสองสามปั๊บหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดเพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับยี่สิบสี่ Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับยี่สิบสี่ Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
เอาเอา
เข้าหลังมาแล้วมาแล้วระวังตูด
เข้าหลังสำนักเข้าหลัง
เข้าหลังทะลุถึงหัวใจอุ้ยหู
เข้าหลังบอก
สำนักเข้าหลัง
เอ้ย
แล้วสำนักเข้าหลัง
เห็นแล้ว
เอ้ยบั๊กไอ้เหี้ย
ระวังสำนักเข้าหลัง เดี๋ยวใจสั่นเดี๋ยวใจสั่นลุง
แป๊บนึงนะ
อย่าลกอย่าลกอย่าลกดิเออ
ลุงอย่าหวั่นดิลุง อะไรลุงโลกอะไรเนี่ยลุง
อะไรอ่ะลกอะไรเนี่ย
ไม่ได้โลกไม่ได้โลกเอาโหทีแสนดียังขอกระโดดได้เลยปิดไอ้วอลกระโดดกูจำได้นะ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ เมื่อกี้หูไม่ค่อยเสถียรอะไรนะ
คำพูดมันก็เสถียรหูนะบางทีอะ
โอ้ยโทษอาจารย์
อุ้ย
โอ้
เอ้าเอ้า
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เอ้า
ช่วยลูกด้วย
คุณตัวเดียวเนี่ยขอตัวเดียวเนี่ยจะทำได้ไหมเนี่ยทำไม่
เอ้า
เอ้า
ได้อดเข้าน่ะ
โอ้ยังเหลืออีกตั้งสองเกมพี่ชาย
ขอแค่นี้แหละ
สำนักอะไรวะโอ้แพมมันไม่อยู่ในสำนักอะไรนี่
ไปไปไปครับไปไป เออสำนักเลยแพร่มเพิ่มว่ะเนาะเอามาปะ
เออ
อาชิบหายละ
เนี่ยคนจริงเขากำลังดวลกันอยู่คนใหญ่คนตึงเนี่ยเอออะไรวะเด็ก
ใช่ ใช่
เด็กกระจอกอะไรโอ้
พี่ฟุกไอ้เคลียร์ไอ้ เคลียร์เคลียร์ด้วยเดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน
ก็บางทีอะ ก็อยากก็จะเจอนะบางทีอะอืม
เคลียร์ด้วยเดี๋ยวมา
สำนักแบบเกาะแตกก็อยากจะเจออะครับ
อุ้ยอุ้ยสะดุดเหยียบหัว
โอ้โหเกาะพังแล้วมั้งน่ะ
อ๋อ โดนไปสามสิบเองเบาๆนะ อุ้ยเฮียกดไม่ติด
โอ้โหกี่เม็ดกี่เม็ด
สองสอง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ปืนอะไรวะน่านึกว่า เอ เค
โอ้โห
ลั่นนั่นรัวอะไรลุง
<laughs>
มาสะกดหมดแม็กเลยลุงเมื่อกี้
เอาเอ้ย ไม่หมดสองนัด ดูคนละมุมหรือเปล่า
เฮ้ยลุง
เอ้ยเปิดดิ
อ๋อดีลุง อ๋อ
เอาแล้วจะวิ่งเข้ามาอีก
โอเคลุงโอเค
โอ้เดินยังไม่ตรงเลย
เขาวิ่งเขาวิ่งเอาตาไหนดูครับเขาวิ่งครับ
อ๋อ
อะไรนะเถียง
โอ้โหปากแคบ
อ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่สี่ครั้งนี้ครับฮัลโหลคุณคุณเป็นพวกตัวจริงอะไร
ใช่ ให้เกียรติด้วย
เออให้เกียรติด้วยนะครับ โอ้โหสีแดงฉานนะเมื่อกี้
เฮ้ยหัวแตก
สีแดงฉาน
แดงฉาน
ครับแดงฉานครับบอกเลยครับ
อัดตัว อัดตัว
แดงฉาน
จังหวะเนี้ยอืมก็อยู่แล้วอ่ะครับ
สีแดงฉาน
ไม่นับครับ
เป็นไงล่ะ
ยังถือว่าสามอยู่ถือว่าสาม
และ และ
ถือว่าสาวโอคุณอัดตัว
สำนักไหน สำนักไหนคือไม่ต้องพูด
สำนักไหน รู้เลยรู้เลยสำนักไหนรู้เลย
ไม่ไม่ คือคือเมื่อกี้
รู้เลย
แบบว่าดีเซิร์ตอะยิงออกมาก็ยิงสิบเมตรอันนี้แบบมารัวอย่างกับ เอ เค อะอย่างที่โอคาเงะอินดาบอกอะ
เฮ้ยโอ้โหก็เพิ่งเขาเพิ่งลง Windows ใหม่นี่เขาเพิ่ง setting มาโธ่เพิ่งถอยเครื่องมาก็ให้
อ๋อ อ๋อ
warm เครื่องหน่อยสิ
อ๋อ
คุณคิดว่าไงเมื่อกี้
คุณว่าไงคุณอิมแบกไอไอช็อตเมื่อกี้ลูกซองสองเม็ดติดอ่ะ
ชัด มันมันชัดเจนนะมันคุ้นคุ้นตามันที่บนบ้านโรงพยาบาลนะ
มันคุ้นคุ้นตา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอบ้านโรงพยาบาลอะของกู
ที่แต่ดีเยอะนะ เอาล่ะ
เออ
อ้าว
มึง ไม่ต้องไม่ต้องพูดบ่อย
คุณ คุณคุณรู้สึกว่าคุณเลยลำบำลูกศิษย์ผมนะ
ใช่กูว่าไม่ต้องดูแล้วเกมน่าจะเอาตรงนี้กันก่อนกูดูแล้วอะ
ใช่
ไม่น่าจะวิเคราะห์เกมแล้วกูดูทรง
น่าจะเอากันก่อนเนี่ยล่ะเอา
จากการวิเคราะห์ของผมนะจากการตั้งวอนะน่าจะหวยไปทางนะคมคมนะ
เหมือนนิ้วเขาจะดูสั้นๆนะ เหมือนกดไอวอลไม่ค่อยจะค่อยติดเท่าไหร่
สำนักเข้าหลังครับ
ไม่ว่าเหมือนกดไอ้บอลแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนไง
กูเฮ้ยกูกูก็ตั้งอยู่นะ อุ้ย
เอ้า
เอ้า
เหมือนตาเหมือนสายตาจะไม่ค่อยดีนะ
เอ้าตาย
คนอยู่ขวาแต่ตั้งปิดซ้ายอันนี้
ใส่แว่นป่ะลุง ลุงใส่แว่นป่ะ
อันนี้ จริงถามจริงสกิลที่กี่นี้ดีเซลหรือจุดสองห้อยถามหน่อยไอ้มันเบี้ยวๆอ่ะ
สำลักละ อุ้ยจุดสองห้อย
เออจุดจุดสองห้อยหรือเปล่า จุดสองห้อยผมหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะคือตรงว่าคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยใจเย็นดิครับ
อัดตัวยับไปเนี่ย
โอ้โหไปรถเมล์รอรับนะเล่นแบบนั้นนะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้ได้ลุงโอ้เชิงตึงว่ะเชิงตึงว่ะลุงเชิงตึงว่ะ
โอ้เชิงตึงว่ะเชิงตึงเชิงตึงว่ะ โอ้ย
เล่นให้เด็กเขาดูไงเชิงตึงเขาเล่นกันยังไงมาดู
จัดไปหน่อยดิ
มาดูในลุง
เอาโฮคางี้จัดไปหน่อยดิ
มึงขึ้นดิ
โอ้สีแดงฉาน
มึงขึ้นดิมึงขึ้นดิมึงขึ้นดิ
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอ้า
หึ
เป็นปุ๋ยให้ย่าไปแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้โห ดูดิดูเขากลับกอกดิครับ
โอ้ดูดิลิ้นสองแฉกอีดับ
ลูกพี่เคทูเจดูเขากลับกอกดิครับ เออ
เฮ้ย
อุ้ยลิ้นส่งแฉกด้วยแรงแรงนั่นนั่น
เอ้า เอาไม่ใช่เอ้า นึกว่า BIKII ตายเมื่อกี้นึกว่า BIKII ตาย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
โอ้ไอ้เถ่าแก่แล้วก็แบบนี้แหละมองไม่ชัดว่าใครตาย
ใช่
ใครพี่
ด่าตัวเองนะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ใครวะ
อะไรกันวะ
อะไรวะนะ
เออ เฮ้ยลากู วิญญาณแม
นี่ไอซิ
่
รู้ละ BIKII สีสอนราม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่นะประเด็นอ่ะอยู่ใน stream ใครเขาก็อันนี้หมดเลยนะเป็นเป็นอาการหนักเหมือนกันหมดเลยนะเว้ยขอขอไปข้างนอกครับขอไปข้างนอกครับพี่เคทูเจครับ
โอเคครับลุง
โอ้โห
โอ้โห
ดูจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะ ผมว่าฉากนี้เมสซี่น่าจะเตะฟรีคิกเข้าโกลพอดี
หา
สวย
สภาพน่าจะนั่งวีลแชร์เล่นอยู่อ่ะ
ชัดเจนเลย
โอ้โอ
ดูจากช็อตนี้เนี่ย เมสซี่เขาได้ก้าวขานะ ทิ้งระยะห่างจากลูกบอลประมาณสิบเซน
เฮ้ยโดนหัวไม่แตก โอ้โห
ฟรีคิกลูกนี้น่าจะไซด์โค้งเข้ามุมสามเหลี่ยมพอดี
ไอ้วอลแบบไว้จัดอ่ะ
ตาบอดสีอะเปล่า
ไม่ครับไม่ครับไม่บอดครับ
ดูจากทรงแล้วเนี่ย
เอาแว่นวะลุง อุ้ย
เอ้า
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 ไม่เป็นไรก็ไม่อยากหักพอดีไม่ได้อยากหักหน้ารองแคนนะครับก็ครบสี่หัวแล้วอ่ะอืมก็แค่นั้นเอง
ตายแล้วเหรอ โอ้
เอ้าเป็นกล่องแล้วเหรอ
โห
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เป็นกล่องเฉยอ่ะ
แต่ก็ผ่าน
งง งง
แต่ว่าแต่ว่า
อ่ะมึงมีแต่ด้วย
มันน่าจะมีแบบข้อพิสูจน์นะ
มัน เหมือน
ก็ห้าสิบ
ว่าใจรักพีหรือเปล่า
อืม
รักครับให้เข้าด้านหลังเหรอ
เขียนหน้าผาก เขียนหน้าผากหน้าขาว
โอ้โห
ได้ได้ได้ดูคลิปแสนดีไหมอ่ะ
รักเพชรบนหน้าผาก
โหแรงนะ
ได้ได้ดูคลิปแสนดีไหมครับได้ดูคลิปแสนดีไหมครับ
เออ เขาใครเหรอครับ
โอ้โห
ฮะโอ้โห
โอ้โห โอ
เบา
นี่คือสิทธิ์ของผมเลยนะครับ
้ย
เฮ้ยเออ
เออเออครับ
เออโก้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 
ครับพี่
ไอ้ไม่ต้องรับละไอ้
โอเค
ยุบเลยยุบ
<laughs>
ไม่ต้องรับละไอ้
ยกห้องเลย ยอมรับ
ใจใจเย็นครับ
ปฏิเสธได้
ได้ได้
พี่ชาย โอ้ยพี่ชายใจเย็นนะครับรู้จักครับพี่แสนดีใช่ไหมครับพี่พี่แสนดีซองรั่วนะครับ
ใช่
ฮะ
อ่ะซองไฟอัด
ฮะฮะฮะอะไรนะ
อ๋อ
ตัวโน้นหนึ่ง
อ๋อ
ซองไฟอัดตัวโน้นหนึ่ง
อะไรนะพี่พูด
อ๋อสอง
เฮ้ย
อะไรนะ
อ๋อสองสอง
ไอสำนักจอร์ดี้
อ๋อพี่แสนดีคนนั้นนั่นเองพี่แสนดีซองไฟเชิงตึงอัดตัวนะ
โห
ใช่
อ๋อโอเคครับ
เชิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เชิงตึงเชิงตึงอัดหัวไม่ใช่อัดตัวอัดหัว
อ๋อเชิงตึงเชิงตึงอัดหัว
อ๋ออ๋อที่ดึงดึงเก่งๆอ่ะเชิงตึงดึงตัวเอ้ยไม่ใช่เชิงเชิง
อ๋อ
ฮะ
ตึงดึงหัวละอ๋อโอเคโอเคโอเค
ดึงหัวดึงหัวดึงหัว
สงสัยจะมีปัญหากับ
ครับครับ
ดึงหัว
สรรพนามนะลุง
ใช่ เหมือนลุงจะเรียงคำสรรพนามไม่ค่อยถูกนะดูแล้วนะ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
อ่า
และไอ
พอดีตื่นเต้นนะครับ
พูดพูดเยอะไปละลุง
ไอสำนัก
นี่ชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย พี เอช BIKII X เถ่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โ
ตัวย่อ
เอ็ก ทูเอ็ก ทู เอ็กทู
ห
อ๋อ
เอ็กทูครับ
เอ็กทู อ๋อโทษทีเห็นเป็นทอผู้เท่าไง X เถ่าหรือเปล่าไม่ไม่โอเค
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วมันยังเป็นทอผู้เท่าอยู่อีกเหรอครับพี่แสนดี
ไม่เป็นครับ
X X เถ่า X X เถ่าเอ้ยแต่ผมเห็นเป็น X เถ่านะ
โห
โอ้โห แสดงว่า BlueStacks เวอร์ชั่นกันดารนะครับหาโหลดบ้างซะนะ
โหฮะ
อ่าเจ๋งอ่าทางนี้ไม่ไอ้
งั้นก็
ทางนี้ไม่ต้องรับละ
โอ้ใจเย็นครับ
หน้าขาว
ไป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 
ผมผมต้องทำยังไงครับ หน้าผมขาวอยู่แล้วครับ
หน้าขาว
ไหนไหนลองเปิดดูขอดูสภาพเบ้าหน่อย
อ่า
โอ้โห
อุ้ยขอโทษครับ
อุ้ยอุ้ยแรงอ่ะ
ขอโทษลุง
แต่ขอเช็คสภาพเบ้าหน่อยสิน้อง
แต่
เออก็ได้อยู่แล้วอะครับพอดีว่าก็หน้าก็ขาวอยู่แล้วอะ
โอ้ยขอโทษ ไหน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 
ไม่
เอาใจรักหรือเปล่า
ไหนไหนไหนอ่ะ
อย่าตกใจแล้วกันนะครับ
ใจรักหรือเปล่าสั้นๆเลยถ้าคุณใจรักคุณเปิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้หน้าขาวไม่ว่ากลัวตีนกาแถมมาด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้สำนักแรง
ได้แสนดี
ไอ้โก้ไอ้โก้
สำนักมึงนี่ต้องเงียบๆหน่อยนะ
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เย
เฮ้ย
เอ้ยมาว่ะ
ยมาแล้ว
็ด
เย
เย็ด
เย็ดเย็ด้
เย็ดเย็ด
เย็ดคนหล่อเย็ด
เย้
เย็ด
พอพอพอเก๊พอแล้ว
พอ พอเป็นหน้าตาของ พี เอส ได้ไหมอะครับอืมไม่ไม่อยากเป็นลูกแคนแล้วอยากเป็นหน้าตาของพี
ยังไงครับ
เอส อะครับ
โอ้โหใครเงี้ยทั้งหลาย
โอเคเหรอก็ดูนะจากหัวเฮงในการมีคิ้วโครงหรือจมูกอะไรเงี้ยครับ
โอ้ย
ก็ สภาพก็น่าจะ ผ่านอยู่นะแบบอืมก็หน้าตาดีใช้ได้อยู่นะ สภาพ
จาก
เหมือน
น่าจะแบบ
การ
เหมือนท่านอาจารย์อินดาฟเลยครับหน้าตาดีเหมือนเหมือนกันนะครับอืม
ใช่ แบบประมาณเกย์คิงอะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
จะเอาฮะ
ฮะ
ก็ใช่สิครับก็ท่านอาจารย์เป็นเกย์ควีนนะครับอืม
ฮะ
ฮะ
ไอแม็ก
อ่ะอ่ะ จีเจ
เอ้าโยนไอ้โอ้โหอิมแพกโยนอย่างเดียวเลย
ครับพี่ขอโทษครับ
อืมยัง
ขอโทษครับ
ไหนไหนอยากอยากเห็นหน้าขาว
ทำภารกิจไม่ข่าวเลย
ถึงถึงได้ถาม
อ่ะไหนไหน
มันไม่ยังไม่ขาวไม่พอหรอครับอาจารย์ต้องทำยังไงล่ะครับถึงจะขาว
ยังยัง
โอ้ย
ขาวแป้งขาวแป้งเคยดูไอ้แสนดีหรือเปล่าขาวแป้ง
ขาวแป้งครับ ใช่
อ๋อ
เห็นแสนดี
แป้ง
แป้งเย็นๆแป้งเย็น
หรือเปล่า
ครับครับครับแค่
ทาแล้วออกจะเทาหน่อยนะครับ
ฮะ
โอ้โห ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเอาคืนเดี๋ยวกูเอาคืนแน่เดี๋ยวกูไปเอาแป้งแป๊บหนึ่งได้ได้ได้
ขาวแป้งขาวแป้งและ พี เอส ขาวแป้งและ พี เอส มี พี เอส ด้วย
พี เอส ครับพี
ใช่
เอส ไม่ใช่ พี เอช
ๆอ่ะเอาลิปมาไปเอาลิปมาทา
อ๋อ โทษทีโทษทีโทษทีพอดีว่าจบที่ชิคาโก้ก็
ทาหน้าผาก
ที่จะเคยดู
สำเนียงเลยไม่ค่อยชัด
ใช่
เออไม่เหมือนใช่โอเคครับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาแป้งแป๊บนึงนะครับ
ได้
แป้งมาแล้ววะ
เออท่านอาจารย์ครับ
เน็ตมาแล้วว่ะ
เอ่อแป้งมาแล้วครับเอ่อต้องลิฟต์
ครับ
ครับ
ด้วยเหรอครับ
เจ๊
ลิฟต์ด้วยครับ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะ
ใช่ครับลิฟต์ด้วย
มีลิฟต์ป่ะ
เออ
ลิฟต์ขโมยเมียปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับเมียห่วงมากเลยทำไงดีครับอาจารย์ถ้าสมมติว่า
โอ้โฮ โอ้โฮ แม่ง
ผมไม่มีชีวิต
เอาใจรักหรือเปล่า
อ๋อโอ้
ใจรักหรือเปล่า
โอ้ไอ้รักก็รักอ่ยู่ครับแต่เออกลัวกลัวหัวแตกจังเลยครับท่านอาจารย์
ใช
อย่าต้องทำให้ดู
เอาอีกอีกเดี๋ยวบอกให้พอ
น้อยไปเอาอีก
น้อยไป
เดี๋ยวบอกให้
อีกอีก
น้อยไป
เคย
อีก
เคยเคยดู
น้อยไป
อีก
เคยดูอันนี้ป่ะแบบเอ่อของรักของข้าเคยดูป่ะ
ท่านอาจารย์ กอลัม
เอาอีกเอาอีก
ท่านคือท่านอาจารย์ครับวันนั้นผมก็ดูท่านแสนดีอยู่ทายังไงก็ไม่เห็นขาวเลยอะครับ
โอ้โฮ
โทษทีพอดีว่าหน้าขาวเป็นเกาหลีอยู่แล้ว
ใช่
กะลิบ้า
พอยังครับท่านอาจารย์ครับมันเยอะแล้วนะครับ
ยังยังมองยังไงว่า
ไม่ ๆมันนมันน้อย
น้อยไปน้อยไป
เยอะ
มองว่ายังน้อยไป
น้อยไป
อืม
เฮ้ย
โอเคบอ
โอเค โอเคโอเคครับอันนี้คือโอ
โอเค
เหมือนเหมือนใส่อารมณ์เหมือนไม่ค่อยพอใจกับโฮคา
เคเลย
ใช่
เฮ
พอพอใจครับพอใจครับ
เหมือนใส่อารมณ์
พอใจครับท่านโฮคังงี้ทั้งหลายครับผมพร้อมแล้วครับ
อย่างมันต้องมันต้องเขียนเป็นวิธีก่อนเอาไหนเขียนเขียนแบบเหมือนแมวอะได้ป่ะทำเป็นแมวได้ป่ะ
โอ้โหเหี้ย
เห็นแมวอะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เหมือนแมวเหมือนแมวก่อนแล้วเอาแล้วชนะ
อะอะไรอีเหี้ยนะครับ
เออพูดคำ
ที่สามที่
เปล่าเปล่าเปล่าครับ
หยาบนะ
ตามเมื่อกี้
ตบปากตบปากหนึ่งทีพูดคำหยาบเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ยิมตบปาก
อะ
ไม่ไม่ BIKII พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
อ๋ออ๋อใช่เหรออ๋อโทษ
กูตบ
ตบปากหน่อยครับ
ทีโทษที
กูตบได้ที่ไหนกูเปื้อนแล้ว
ตบเลยมือหนึ่งตบปากตบปากตบ
เอาเอาเอาเดี๋ยวแมวก่อน
อาๆ
ปากก่อน
ขอเถอะเออ
พูดพูดไม่เพราะ
อา
ตบปากเลยตบแก้ม
เออ
น่ารักไหมล่ะ
<chuckles> น่ารักออก
น่ารัก
นี่เอ้ยเอ้ยนี่แน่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 
เนี่ย
เออ
นี่แน่นี่แน่
กูทาได้ยัง
เอาเลย
เฮ้ยทำหยาบอีกแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะ เอาแบบโบ๊ะ
อ่า
ปึ้บ ปื๊บอะ ปึ๊บ
ไอ้แสนดี
โบ๊ะปึกทีเดียวทีเดียว
ไอ้แสนดียังไม่ทำขนาดนี้เลยนะ
ทีเดียว
ขนาดนี้
ทีเดียว
ให้ไวให้ไว
หัวอย่างเงี้ยสั่งละ
ให้ไว
หัวอย่างเงี้ยสั่งละ
เออ
สวย
เออ
โอเคไหม
สวย
ไอ้เหี้ยก็ตามไป
ยังไม่หมดยังไม่หมดหน้าผากหน้าผากหน้าผาก
ยังไม่หมด หน้าผาก
รูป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 
สวย
สวย
รูปจมูกจมูกยังมีจมูก
ยัง
สวย
สวย
อ่า
ยังไม่หมด
อา
สวยสวย
สวยสวย
สวย เฮ้ย
เอาจริงๆนะเห็นแล้วไม่นึกถึงสมัยเวียดนามนะตอนพรางตัวกันจำได้เลย
ใช่
เออสมัยออกรบ
เฮ้ยไหน
ๆสมัยออกรบ
ไหนไหนลองพูดสิไหนลองพูดสิของรักของข้า
ของรักของข้า
โอ้โห
เอาแหวนแหวนแหวน
แม่คุณใจซะด้วย
เดี๋ยว
ต้องทำอะไรอีกไหมครับท่านอาจารย์
แล้วแล้วลิฟมีไหม ลิฟลิฟมีไหมลิฟ
ลิฟต์ลิฟต์
รีบล่ะขโมยเมียมายังเนี่ย
มันเขียนใส่แป้งไม่ติดหรอกท่านอาจารย์
อืมเขียนตี
เฮ้ยบนเอ้ยติดเห็นแสนดีปะล่ะแสนดียังเขียนติดเลย
ใช่ แทดดี้เขียนติดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 บนบนไอ้ใต้จมูกเหมือนไม่ค่อยติดใต้จมูกอ่ะ
เคยพอ
โอ้โฮ
แปะแปะโบ๊ะโบ๊ะหน่อยได้ไหม
โอ้
โอ้โฮ
สวยโอเค
เออ
สวย
รายละเอียดด้วย
โอเค
เช็ด
ยกน้ำหนักขึ้นแล้วปัด
สวย
เฮ้ย
ลงหน่อยเดี๋ยว
ของของไอ้แสนดีเขาเขียนหน้าผาก
ใช่
ของของ BIKII ขอตรงแก้มแล้วกัน P ตัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่ง S แล้วกันตัวใหญ่ๆขอเน้นใหญ่ๆ
ใช่
ต้องให้เวลาลุงเขาประมวลผลใหม่ช้า
โอเค
โอ้ย
ใช่
อ่ะโอเคนะครับทุกคนนะครับ
ตัวพีเขาทางจมูกจำไว้น้องอืม
ครับลุง
โอ้ ลิฟต์จะหักแล้วน่ะ เมียด่านะ
ไอ้เหี้ยเมียด่าแน่เลยมึง
<chuckles>
<laughs>
อาสวย
สวยสวย
สว
สวยอะไรมือสวยแล้ว
ย
อ่าอีกอีกอีกข้างหนึ่ง
เนี่ย
S S
ลายมือลายมือสวยนะเอ๊ย
S
ส สวย
เอ้ยเฮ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 ้ย
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ
ยังไงวะ
ใช่ ใช่ๆใช่จ้ะเจ๊เจ๊ใหญ่โอเคจ้ะ
เอส เอส ใช่ใช่โค้ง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 ตัวใหญ่
โอเค
ใหญ่
โค้ง
จ้ะ
จ้า
โค้งโค้
เจ๊ใหญ่สวย ลิปหักแล้วน่ะ
ง
งอแล้วนั่นน่ะ
โค้งโค
สว้
งเฮ้ย
สวย
ย
เฮ้ย
อุ้ยโคตรสวยอ่ะ
เออ
เฮ้ยขอขอนี่เอ้ยไหนไหนไหนลองทาปากนิดนึงปากแดงปากปากชมพู
น่ารัก โอ้โฮปากแดงโจ๊กเกอร์
ปากกูแดงกว่า
หน่อยนิดนึง
โจ๊กเกอร์
ลิฟอีกปากกูแดงกว่าลิฟอีกไอเวน
ไม่ ขอบเกินปากเลย ขอบแบบปากใหญ่อะ
ขอบอ่ะขอบอ่ะขอบอ่ะ
ขอบปากใหญ่
ไม่ ไอ้ที่มันโอ้โหกูโดนเยอะจังวะ
จะเข้าไหมครับใจรักหรือเปล่า
เฮ้ย จะเข้าหรือเปล่า
ใช่ๆ
นี
เอ้ยเขาโค้งเขาโค้
่ไอ้เต้า
งไอ้เจ้านี่เนี่ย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 
รักนะ เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊
โอ้โฮ เจ๊
เอ
เฮ้ย
เจ
วันนี้ไปช่องไหนเจ๊ วันนี้ไปช่องไหน?
วันนี้ไปต้องที่ไหนเนี่ยเจ๊เหรอ
ไหนไหนลองขอบตาสิ
มึง
โอ้โฮ
ทำไมขอบตามันไม่ขาวเลยอะ
พอแล้วไอ้สัส มันมันล้างยากมันล้างยากมึง
โอ้ตา ไม่ไม่ยากไม่ยากลิฟต์มันล้างง่ายครับจะเข้าไม่ใจรักหรือเปล่าจะเข้าจริงไหมเนี่ยเฮ้ย
มึงกูเยอะกว่าแสนดีมากเลยตอนเนี้ยกูบอกให้
ใช่
ไม่อย่ามาเปรียบเทียบกันคนไม่ใช่สิ่งของครับฮัลโหล
แอ็กก่อนแอ็กก่อน แอ็กก่อน
คนไม่ใช่สิ่งของอย่ามาเปรียบเทียบกัน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลองกดอกโชว์หน่อย เช
เออ
ไม่เห็นพีไม่เห็นพีไม่เห็นพีต้องให้เห็นคู่
ด
เห็นไม่เห็นเอสด้วย
ด้วยเห็นคู่
โอเคแคป
สวยอ่าสุ
โอเคแคปแคปจอแคปจอ
เอ ลเคแค ปแคปจอเซฟ
แคปหนึ่ง
ลง Story
โอเค
อืม อืม
เอ้ยเอองูงูโอเคว่าไงบ้างครับเนี่ยทำก็ทำหมดแล้วว่าไงบ้าง
ได้
ก็ถือว่าใจพอที่จะ
ถ้ามึงปฏิเสธกูกูจะไปหาที่บ้าน ทุกคน
ใจรักนะก็ก็ถือว่าใจรักนะเอาจริงๆนะ
ใช่
จากการ step การเล่นนี่พี่คิดว่าควรเข้าสำนักไหนเอางี้ดีกว่าจากการดูจากการยิง Desert น่าจะเหมือน เอ เค ที่มันคุ้นๆนะ
โอ้โฮ ก็สำนักของแตก
เฮ้ยมันเพิ่งตั้งปุ่มไงโอ
อ๋อ
้
อ๋อ
เดี๋ยวก็ท้าหนึ่งหนึ่งใส่ทุกคนซะหรอกตรงเนี้ย
อ๋อ
โอ้โฮ
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมอีกลืมลืมลืม
อย่าให้โมโหนะอย่าให้โมโหนะเดี๋ยวใส่หนึ่งหนึ่งหมดเลยนะ
ลืมอีกอย่างลุง
ไอ้จังหวะนะจังหวะลูกซองมันได้นะ
ลุงจะเข้าสำนักไหนเนี่ยลุง มีสำนัก
จะเข้า
ใช่
ให้เลือกเนี่ยกอดแตกกับเข้าหลังเนี่ยลุงจะเอาไหนเนี่ย
พอดีว่าแบบ พี่มันเคยแบบเดินเส้นทางนี้มาก่อนอ่ะอืมก็พี่อยากจะมาตั้งสำนักเองเลยแล้วกัน
โอ้โห
โอ้โฮ
อยากจะตั้งสำนักแล้วก็เดี๋ยวเอาสำนักเองกับสำนักข้ามาดวลกันเลยดีกว่าใครแพ้
สำนักอะไรครับ?
ได
เนี่ยหน้าแบบเนี้ย
ได้
้ ได้หาวเป้งเลยลุง
เอาเลยปะ สำนักอะไรนะเข้าข้างหลังทะลุถึงปากโอ้ ชิวๆสำนักเนี้ยบอกเลยสู้สำนักข้าไม่ได้หรอกแต่ข้าขอไปคิดชื่อสำนักสักหนึ่งวัน สรุปข้าผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านครับ
มานะ โอเค เจอกันนะ
เจอกันในเกมครับ
ครับ
โอเคครับ
ไปแยกย้าย
กูต้องเฮ้ย เฮ้ย
ไป บ๊ายบายลุง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไหนบอกเจอกันในเกม เฮ้ย no